ใช่แล้วชุดน่ารักมาก
ครับ เออ
มาเปิดงานของเราด้วยแบบบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ทุกคนยิ้มเลย
ครับ ใช่มังกรสีชมพูเหมาะกับคุณสองคน
ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าสีชมพูมันจะเป็นเทศกาลตรุษจีนได้ ผม perception มาตลอดว่ามันคือสีแดง
ค่ะ
สีทองใช่ไหมฮะรู้สึกยังไงบ้างในการใส่ชุดแบบนี้มาในเทศกาลตรุษจีนครับ
ใช่ ใช่ครับผม โทษทีครับ
หูเป็นอะไรฮะหูเป็นอะไรฮะ
หู หูมันยังดับอยู่ครับ
หูมันดับดับหูมันดับดับรู้สึกไงบ้างในการใส่สีชมพูในเทศกาลตรุษจีนคุณรู้สึกแปลกไหมหรือคุณรู้สึกว่ามันเฮ้ย happy มาก
ผมรู้สึกว่า happy มากครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าใหม่มากเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เราคิดไว้อะ
ครับ อืม ครับ
ตรุษจีนมันคือเป็นสีแดงกับสีทองใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนกับว่าผมอะก็คุยกับพี่ๆทาง
แดง ทอง
King Power เขาก็บอกว่าอ่ามังกรสีชมพูเนี่ยทำขึ้นมาพิเศษเฉพาะงานนี้เลย
ครับ เดี๋ยวนะอันนี้คุณคันก้นเหรอฮะต้องให้ทีมงานมาเกาให้หรือยังไงฮะ
ใช่ไม่กล้าเกาเองครับ
อ๋อครับผมโอเคเดี๋ยวเสียบุคลิกได้ครับ ครับ
ครับผม
จริงๆเหมาะกับคุณมากนะน่ารักมากๆเลยอ่ะอืม
น่ารักทั้งสองคนจริงๆรู้สึกไงบ้างคะบรรยากาศตั้งแต่ตอนที่เดินขบวนแห่มาเลยมาจนถึงตอนนี้
ครับ
จริงๆ ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมากๆค่ะ แล้วก็นี่เป็นงานตรุษจีนงานแรกในชีวิตหนูค่ะ
โอ้โห
บ้าจริงเหรอ
จริงปกติหนูได้แต่งานคริสต์มาส
ฮัลโหล hi
Hi
hi เอ่อ you look Chinese มากๆเล่ยจริงเหรอ
ก็เลยรู้สึก ว่าวันนี้ ใช ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้แบบรอมานานมากสำหรับการออกงานตรุษจีน เพราะหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างจะเหมาะกับงานตรุษจีน
มาก โอ้จริงเหรอ
งานตรุษจีนแรกเลยแล้วก็เปิดตัวมาแบบสวยมาก
ค่ะ งานตรุษจีนแรกใช่ ค่ะ
ค่ะฉะนั้นตรุษจีนแรกแบบนี้ทราบว่าคุณมีสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษสำหรับสายช็อปมาบอก
ครับ
แน่นอนค่ะ
ด้วย
ก็สำหรับสมาชิกเอ่อ Scarlett ของ King Power นะคะ
ครับ
ก็ทุกการซื้อนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดอายุเอ่อของการเป็นสมาชิกเลย ซึ่งก็คือ สองปี
สองปี
แล้วก็การรักษาสถานะเนี่ยง่ายมากนะคะ แค่ช็อปให้ถึง สี่หมื่นซึ่งสบายอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งช็อปเยอะก็จะยิ่งลดเยอะค่ะ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็ในเดือนเกิดนะครับผมได้รับ
ครับ
cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองสิบนะครับผม แล้วก็สามารถเข้าไปใช้ King Power Lounge ได้ แล้วก็ King Power Space ได้ถึง หก ครั้งต่อปีเลยครับ
โอ้จริงๆแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มมากครับ
แต่มันยังไม่หมดใช่ไหมต้าเหนิงครับมันยังมีอีกครับ
ยังไม่หมด
มันจะมีกะรัตอีกใช่ไหม
ใช่ก็คือหนึ่งหนึ่งเอ่อ
ครับ
กระ
หนึ่งกะรัตเท่ากับหนึ่งบาทค่ะ
กับหนึ่งบาท
ครับนี่คือหนึ่งกะรัต reward ถูกไหมครับใช้ในการช้อปปิ้งได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับตรุษจีนปีนี้อวยพรแฟนๆเราซะหน่อยทั้งคู่เลยทีละคน
ใช่
จะก่อนหรือจะให้สาวก่อน
อ๋อคิดยังไม่ออก ค่ะ
<laughs> เราก็รู้เยอะนะเออ
เออเราเยอะเยอะ
โอเค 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 ค่ะ ก็ตรุษจีนนี้นะคะ ปีใหม่จีนนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ถ้านึกอะไรไม่ออกแต่อยากช้อปปิ้งอย่าลืมแวะมาที่ King Power นะคะ ทุกสาขาค่ะที่รางน้ำหรือว่าที่สนามบินก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยากจะเดินทางแล้วก็ไม่ทันนะคะ
ครับ
เรามี Click and Collect ค่ะ สามารถซื้อก่อนแล้วก็ไปรับที่ King Power ได้เลยค่ะ
อันนี้สะดวกมากๆครับ
ครบทุกด้านเลย
เจเจ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนเอ่อมีสุขภาพที่ดีแล้วกันนะครับ ในวันตรุษจีนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครกำลังหาของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่นะครับก็สามารถแวะมาได้ที่
ครับ
King Power ทุกสาขาฝากด้วยนะครับ
สามารถที่จะมาหาของขวัญได้ตลอดทั้งปี
ครบเลย
ใช่
เลย
ใช่
ค่ะ
น่ารักมากอยากจะได้คนนี้กลับบ้านมาก
กลับด้วยค่ะ
คนไม่ใช่แมวพี่จะกลับบ้านไม่ได้ฝากผลงานดีกว่าทั้งคู่ตอนนี้มีอะไรให้พวกเราทั้งหมดที่อยู่ในที่นี้รวมถึงดูไลฟ์อยู่สามารถติดตามผลงานของเราในปีนี้ได้บ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ปีนี้มีเพลงแล้วก็หนังค่ะซึ่งเพลงอัดเสร็จแล้วนะคะก็เร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็หนังคาดว่าจะเป็นปลายปีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ โอเคยังไม่บอกชื่อเรื่องนะแต่ปีนี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับเจครับ
ใช่ปีนี้ใช่ค่ะ
ผมเอ่อผมก็มีเพลงที่จะปล่อยวันที่ สิบสามกุมภาพันธ์นี้ครับผม ครับ
เร็วๆนี้แล้วนะ
เร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มเปิดกล้องนะครับซีรีส์เอ่อ การุญยฆาตครับกับทางช่องวันครับ
ครับ ก็ได้ได้ดูได้ฟังกันทั้งคู่แน่นอนเลย
พี่จูนถามชื่อซิงเกิลค่ะ
ให้โปรโมทซิงเกิลนิดนึงซิงเกิลชื่ออะไรคะ
ชื่อเพลง
โปรโมทชื่อ
อ๋อชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับผมเดี๋ยวจะปล่อยวันที่
สิบสาม
สิบสาม กุมภานี้แล้วก็วันนี้ก็ปล่อย เค วี ไปแล้วซึ่งจะมีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งมา featuring ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นใครก็สามารถไปเดากันได้ใน ไอ จี ผมนะครับ jaylerr
แล้วว่าตอนนี้สามารถดู ไอ จี ของเจได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
คือลงไปแล้วใช่ป่ะ
เอ่อลงเป็นภาพ เค วี ผม
โอเคก็ลองไปเดากันดูว่าน่าจะเป็นใครใช่ไหมครับโอเควันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ยืนกับเราสองคนบนเวทีนี้เทศกาลตรุษจีนขอเสียงปรบมือทั้งคู่ด้วยนะครับ เจต้าเหนิงนะครับโชว์พิเศษของเราในงานวันนี้สำหรับคู่แรกนะฮะ ขอบคุณมากครับน้องครับเดี๋ยวเราคุยกัน งานของเราจะค่อนข้างเป็นกันเองเนื่องจากว่าพอเป็นเรื่องของ entertainment แล้วเนี่ยเราก็จะค่อนข้างสบายๆนะฮะ ตอนนี้คู่ต่อไปก็พร้อมแล้ว